ด่วนมีข่าวดีมาบอก โปรสุดช็อกจาก จี คิว ลดสูงสุดถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เสื้อผ้าและไอเทมคุณภาพ ลดกระหน่ำ รีบช็อปก่อนของหมด เปลี่ยนลุคให้ดูดีในราคาสุดคุ้ม แอดมินปักลิงก์ที่คอมเมนต์ให้แล้วนะครับ ช็อปเลย จวด สวัสดีครับพบกับสุรุคันลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่สล็อตยกฟอเรสต์นะครับสมควรมีลุ้นแชมป์หลังแบ่งแต้มหงแดง อันเดอร์สล็อตนะครับกุนซือลิเวอร์พูลเชื่อว่านอตติงแฮมฟอเรสต์สมควรได้ลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกอย่างเต็มตัวหลังจากที่เปิดสนามซิตี้กราวเสมอกับหงแดง หนึ่งหนึ่ง ในเกมเมื่อค่ำคืนวันอังคารที่ผ่านมาพร้อมรักษาระยะห่าง หก คะแนนเท่าเดิม เกมนี้ฟอเรสต์นะครับเป็นฝ่ายได้ประตูนำไปก่อนในนาทีที่ สิบสาม จากคริสวูดกองหน้าร่างยักษ์จากนั้นทีมของนูโน่ เอสปิริโตซันโตก็เล่นเกมรับได้อย่างแข็งแกร่งซึ่งทำให้ลิเวอร์พูลอึดอัดและต้องรอจนถึงนาทีที่ หกสิบหก ถึงได้ประตูตีเสมอจากตัวสำรองอย่างดิโก้โชต้าก่อนจะแบ่งกันไปทีมละแต้ม สล็อตกล่าวว่าหลังจากผ่านไป ยี่สิบ เกมคุณสามารถตัดสินตารางคะแนนได้ดีกว่า ห้าถึงสิบ เกมแรกมากและผมไม่คิดว่าฟอเรสต์จะอยู่ตรงนี้ได้เพราะโชคช่วยมันยากสำหรับทุกคนที่จะเผชิญหน้ากับพวกเขาพวกเขาสร้างความยากลำบากให้ทีมเยือนได้เสมอและมันก็แสดงให้คุณเห็นว่าพวกเขาเป็นทีมที่สามารถแข่งขันกับจ่าฝูงของตารางคะแนนได้ ผมไม่เห็นเหตุผลที่จะทำให้พวกเขาทำแต้มหล่นมากมายเพราะพวกเขาเป็นทีมที่ยากต่อการเผชิญหน้าด้วยจริงๆวันนี้เราเสียประตูจากการโดนโต้กลับและที่สนามแห่งนี้ตลอดทั้ง เก้าสิบแปด นาทีเราครองเกมทั้งหมดแน่นอนว่าการตามหลัง หนึ่งศูนย์ ที่นี่มันยากมากที่จะยิงประตูพวกเขาคืนมันไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการเราต้องการสามแต้มขณะเดียวกันนะครับโค้ชชาวดัตช์ในวัย สี่สิบหก ปียังกล่าวถึงการเปลี่ยนตัวกอตตาซิมการ์และดิโก้โชตันลงมาเป็นทดลองจนทั้งคู่มีส่วนร่วมกับประตูตีเสมอว่าการทำประตูจากลูกนักเตะไม่ใช่สิ่งที่ผมคิดไว้เลยเมื่อเปลี่ยนพวกเขาสองคนลงสนาม เรานำตัวรุกอย่างโชต้าเข้ามาแทนกองหลังอย่างอีบูเพราะเราต้องการเล่นฟุตบอลเกมรุกมากที่สุดเท่าที่เราทำได้เพราะเราต้องการประตูแน่นอนว่าโชต้ายิงประตูและกอตตาซิมการ์เป็นคนเปิดลูกเตะมุมพวกเขามีผลกระทบอย่างมากโชต้าเป็นคนหนึ่งนอกเหนือจากโมซาลาห์ที่มีโอกาสทำประตูบ้าง ส่วนด้านเอสปิริโตซันโตนะครับกล่าวถึงผลเสมอกับลิเวอร์พูลพร้อมยึดสถิติให้ฟอเรสต์ไม่ปราชัยในลีกติดต่อกันเจ็ดเกมว่าเรากำลังอยู่ในเส้นทางที่ดีมากนี่คือสภาพจิตใจของทีมมันเกี่ยวกับการเล่นการแข่งขันและพัฒนาคุณก็รู้ว่าผมคิดอย่างไรเกี่ยวกับตารางคะแนนตอนนี้มันไม่สำคัญมันอยู่ที่ว่าเราเตรียมตัวอย่างไรกับเซาท์แฮมป์ตันในเกมหน้าเราต้องให้เครดิตกับผู้เล่นของเราเมื่อเราเผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้ที่มีพรสวรรค์และเรายกระดับและท้าทายตัวเองมันยิ่งใหญ่มากสำหรับเราผมคิดว่ามันเป็นบทเรียนสำหรับพวกเราทุกคนนี่คือวิธีที่เราต้องการแข่งขันโดยขีดจำกัดของความพยายามของเราและเราก็ได้เห็นสิ่งนั้นแล้วผมภูมิใจมากกับผลงานของนักเตะ แม็กกาให้เครดิตสล็อตเปลี่ยนตัวสุดเฉียบพาหงแดงรอดตายสตีฟแม็กมันมานะครับอดีตปีกของลิเวอร์พูลออกมายกย่องอาร์เนอ สล็อตเจ้านายใหญ่ของหงแดงลิเวอร์พูลว่าตัดสินใจได้อย่างยอดเยี่ยมในการเปลี่ยนตัวดิโกโชต้าและกอตตาสมิกัสลงสนามในฐานะตัวสำรองหลังทั้งคู่นะครับมีส่วนกับประตูตีเสมอในเกมบุกเจ้านอตติงแฮมฟอเรสต์เมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะครับ แม็กมันมานกล่าวถึงสล็อตว่าเขาเกือบที่จะคิดราวกับว่าเขาไม่ต้องการกองหลังอีกคนแล้วเวอร์จิล ฟานไดจ์จะดวลกับคริสวูดแบบตัวต่อตัวและนั่นคือจุดสิ้นสุดในการตัดสินใจใช่เลยมันเป็นการตัดสินใจที่กล้าหาญจริงๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อคุณมีความสูงของโกนาเต้ในการโหม่งนั่นคือเหตุผลว่าทำไมเขาถึงได้เป็นผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลผมไม่อยากจะเชื่อเลยการตัดสินใจเปลี่ยนตัวของเขามันได้ผลซามิการ์ดเปิดลูกเต็มมุมและโชต้าก็โหม่งทำประตูว้าวนั่นมันบ้ามากๆพูดกันตามตรงโชต้าเป็นหนึ่งในนักเตะที่ตัวเล็กที่สุดอยู่ในระหว่างมูริโลและคริสวูดแต่เขาทำประตูได้ ผู้จัดการทีมเปลี่ยนตัวได้อย่างเหลือเชื่อคุณไม่คิดว่ามันจะมาจากการเตะมุมใช่ไหมฟรีคิกสุดท้ายของแอนดรูโรเบอร์สันก่อนที่จะถูกเปลี่ยนตัวออกนั้นแย่มากและเขาก็เปิดลูกเตะมุมไม่ตรงเป้าหมายเลยแต่สมิกัสลงสนามและทุกอย่างได้ผลมันชัดเจนมากๆผมตั้งคำถามว่าทำไมเขาถึงถอดโกนาเต้ออกเพราะเขาเป็นกองหลังตัวใหญ่ซึ่งสามารถดวลกับคริสวูดได้แต่ทันใดนั้นโจต้าก็โหม่งเข้าไปหลังจบเกมนะครับลิเวอร์พูลยังคงรั้งจ่าฝูงในตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกโดยแข่งไป ยี่สิบ เกมเก็บได้ สี่สิบเจ็ด คะแนนขณะที่ฟอเรสต์ตามมาเป็นอันดับที่สองมี สี่สิบเอ็ด แต้มส่วนอาร์เซนอลตามมาเป็นอันดับที่สามมี สี่สิบ แต้มนะครับ เฟอร์นันด์ชี้ฟานไดปล่อยคริสวูดยิงง่ายเกินไปลิโอเฟอร์ดินานด์นะครับอดีตปราการหลังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแสดงความคิดเห็นว่าเวอร์จิล ฟานไดค์เซนเตอร์ฮาล์ฟกัปตันทีมลิเวอร์พูลชะล่าใจปล่อยให้คริสวูดหัวหอกนอตติงแฮมฟอเรสต์เล่นง่ายจนเกินไปจนยิงประตูขึ้นนำได้ในนาทีที่ สิบสาม ในเกมลีกที่สองทีมเสมอกันไป หนึ่งหนึ่ง เมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะครับ และจะมาได้ประตูดังกล่าวนะครับฟอเรสต์เริ่มต้นจากการที่คาลัมอัสซันอดอยได้บอลบริเวณกลางสนามก่อนที่จะผ่านบอลให้กับแอนโทนีอิลังกาแอสซิสต์ให้กับคริสวูดยิงประตูด้วยเท้าซ้ายเสียบเสาไกลอย่างเฉียบขาดได้มีเวอร์จิล ฟานไดค์วิ่งประคับประคองห่างๆแต่เข้าบล็อกไม่ทัน เฟอร์นันด์กล่าวว่าคริสวูดทำให้ฟานไดค์ต้องคิดทบทวนเรื่องนี้ฟานไดค์หันหลังกลับให้กับคริสวูดซึ่งผมคิดว่าคริสวูดมีระยะง้างเท้ายิงเพิ่มขึ้นเล็กน้อยและการที่ฟานไดค์ไม่สามารถปิดมุมได้นั้นทำให้คริสวูดมีโอกาสยิงบอลเข้ามุมล่างได้ง่ายขึ้น อย่างไรก็ตามปีเตอร์เขาอดีตกองหน้าลิเวอร์พูลโต้แย้งว่าจังหวะที่ลิเวอร์พูลเสียประตูไม่ใช่ความผิดของฟานไดค์เพียงแค่คนเดียวและต้องให้เครดิตผู้เล่นเกมรุกของฟอเรสต์ที่สร้างสรรค์เกมและจบสกอร์ได้อย่างเฉียบขาดทั้งทั้งที่มีจังหวะไม่มากนัก ปีเตอร์เขากล่าวว่าในจังหวะนั้นแนวรับของลิเวอร์พูลกำลังเจอกับความกดดันเซนเตอร์ฮาล์ฟทั้งสองคนพยายามบีบพื้นที่และปิดกั้นทุกอย่างและฟอเรสต์ก็มีโอกาสเพียงแค่ครั้งเดียวเมื่อคุณเล่นแนวทางแบบนี้คุณต้องมีกองหน้าที่เฉียบขาดและนั่นคือสิ่งที่พวกเขามีในตอนนี้ผมมองว่าคริสวูดสร้างความสับสนให้กับนักเตะลิเวอร์พูลโดยเฉพาะในตำแหน่งกองกลางกราเฟนแบกหลุดออกจากพื้นที่และมันก็เป็นการเคลื่อนที่ที่ยอดเยี่ยมจากคริสวูดมันเปิดพื้นที่กับอีลังกามีเวลาในการจ่ายบอลที่ยอดเยี่ยมมันเป็นโอกาสเดียวและเป็นหนึ่งประตู อาร์เนอร์สล็อตยังไม่คิดการชื่อแมนซิตี้ออกจากทีมลุ้นแชมป์อาร์เนอร์สล็อตกับเทรนเนอร์ลิเวอร์พูลยืนยันว่าไม่มีความคิดที่จะตัดชื่อแมนเชสเตอร์ซิตี้ออกจากการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกในซีซั่นนี้อย่างแน่นอนแม้ปัจจุบันเรือใบสีฟ้าจะรั้งอันดับที่หกมีแต้มตามหลังลิเวอร์พูลมากถึงสิบสองคะแนนก็ตาม ในครึ่งซีซั่นแรกเป๊ปกัวเดียล่ากุนซือแมนซิตี้ต้องเจอปัญหาผู้เล่นตัวหลักบาดเจ็บมากมายซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้ผลงานต่ำกว่ามาตรฐานแต่ในตลาดการซื้อนักเตะเดือนมกราคมนี้บอร์ดบริหารเรือใบสีฟ้ากำลังทุ่มเงินยกเครื่องครั้งใหญ่ด้วยการคว้าตัวอับดุลคอดีคูซานอฟกองหลังชาวอุซเบกิสถานมาจากแรนส์ด้วยค่าตัว สามสิบสาม ล้านปอนด์และโอมานมามุสกองหน้าทีมชาติอียิปต์มาจากอัตราแฟรงก์เฟิร์ตในราคา ห้าสิบ ล้านปอนด์ จากการเปลี่ยนแปลงของแมนซิตี้ในครั้งนี้สล็อตมองว่าจะประมาททีมของเป๊ปกัวเดียล่าไม่ได้เป็นอันขาดโดยระบุว่าคุณไม่สามารถตัดชื่อพวกเขาออกไปได้เลยคุณไม่สามารถมองข้ามแมนซิตี้ได้และคุณไม่สามารถตัดผู้จัดการทีมอย่างเป๊ปกัวเดียล่าออกไปได้พวกเขาสามารถชนะหลายเกมติดต่อกันได้ฉะนั้นทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับทีมที่อยู่เหนือพวกเขาอย่ามองข้ามแมนซิตี้หรือเป๊ปโดยเฉพาะอย่างยิ่งเพราะถ้าทุกสิ่งที่ผมอ่านบนสกายสปอร์ตทุกวันพวกเขากำลังนำนักเตะใหม่เข้ามานั่นเป็นเหตุผลที่ต้องระวังเป็นพิเศษเพราะมันจะทำให้คุณไม่สามารถตัดพวกเขาออกไปได้จริงๆเมื่อถูกถามว่าการเสมอของทัพแมนซิตี้สร้างแรงจูงใจเพิ่มเติมให้กับทีมลิเวอร์พูลหรือไม่สล็อตตอบว่าเราไม่ต้องการแรงจูงใจเพิ่มเติมแรงจูงใจมาจากตัวเราเองเราอยู่ในตำแหน่งที่ยอดเยี่ยมหากเราต้องการแรงจูงใจจากคนอื่นเมื่อเราอยู่ในตำแหน่งนี้ผู้เล่นเหล่านี้ก็ไม่สมควรที่จะสวมเสื้อหรือเล่นที่สโมสรแห่งนี้พวกเขาสมควรได้รับสิ่งนี้อย่างแน่นอนดังนั้นเราจึงไม่ต้องการแรงจูงใจเพิ่มเติมในการพยายามทำผลงานให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ สล็อตเผยเหตุเมินเอเลียตชี้โชต้ายังต้องเคาะสนิมหลังเจ็บ อาร์เนอร์สล็อตนะครับกุนซือลิเวอร์พูลอธิบายเหตุผลที่ฮาวิเอเลียตยังคงไม่ได้รับโอกาสลงสนามแม้จะฟิตสมบูรณ์แล้วก็ตามโดยชี้ให้เห็นจากกรณีของดิโกโจต้าที่ยังต้องใช้เวลาเรียกความฟิตหลังพักยาว การกลับมาของดิโกโจต้าหลังจากอาการบาดเจ็บซี่โครงที่ทำให้เขาพลาดลงสนามไปถึง สิบเอ็ด เกมเป็นสิ่งที่อาร์เนอร์สล็อตประเมินอย่างละเอียดและสะท้อนให้เห็นว่าทำไมฮาวิเอเลียตจึงยังคงถูกมองข้ามแม้จะพร้อมลงสนามแล้วก็ตาม โจต้าค่อยๆถูกส่งลงสนามอย่างต่อเนื่องโดยลิเวอร์พูลต้องการให้เขากลับมาอย่างค่อยเป็นค่อยไปและได้ลงเล่น เก้าสิบ นาทีเต็มเป็นครั้งแรกหลังหายจากอาการบาดเจ็บในเกมพบกับแอคลินตันสแตนลีย์ซึ่งทำให้เขาไม่พร้อมสำหรับเกมเยือนนอตติงแฮมฟอเรสต์โดยสล็อตเลือกใช้หลุยส์ดิอาซยืนเป็นกองหน้าตัวเป้าแล้วก็ส่งดิโกโจต้าลงไปแทน อย่างไรก็ตามโจต้ายังคงมีบทบาทสำคัญในฐานะตัวสำรองและสล็อตถูกถามในงานแถลงข่าวว่าเขารู้สึกว่าดาวยิงหมายเลข ยี่สิบ กำลังกลับมาสู่ฟอร์มเก่งแล้วหรือยัง แต่คำตอบของเขากลับเกี่ยวข้องกับนักเตะอีกคนที่เขาไม่ได้เอ่ยชื่อซึ่งก็คือเอเลียตโดยสล็อตพูดถึงความยากลำบากในการเรียกความเข้มข้นกลับมาหลังบาดเจ็บ เขาโชต้าสร้างผลกระทบครั้งใหญ่มาแล้วในเกมกับฟูลแลมเกมแรกที่เขากลับมาแต่หลังจากนั้นเขาก็มีปัญหาเล็กน้อยสล็อตกล่าวในเกมต่อๆมาที่เขาลงเล่นผมรู้สึกว่าเขายังต้องการเวลาอีกนิดเพื่อปรับจังหวะ และไม่ใช่แค่เขาเท่านั้นผมเห็นแบบนี้กับนักเตะคนอื่นด้วย พวกเขาต้องพักรักษาตัวไปหลายสัปดาห์หรือหลายเดือนและมันยากที่จะกลับมาเล่นในระดับความเข้มข้นของพรีเมียร์ลีกได้ทันที สล็อตกล่าวเสริมว่ามันน่ายินดีมากที่ได้เห็นว่าเขาอาจจะทำผลงานได้ดีขึ้นกว่าตอนที่เจอกับฟูลแลมด้วยซ้ำตอนที่เขาย้ายมาเขามีผลกระทบอย่างมากเขาคือคนที่มีโอกาสหลายครั้งที่จะทำประตูที่สองให้กับเรานอกเหนือจากโม โจต้าลงเล่นเป็นตัวสำรองไปหกเกมหลังหายเจ็บก่อนที่จะได้ลงสนามเป็นตัวจริงสองนัดติดต่อกันกับท็อตแนมฮอตสเปอร์และนอตติงแฮมฟอเรสต์โดยเขาค่อยๆเพิ่มเวลาลงสนามมากขึ้นเพื่อสร้างความฟิต แต่โอกาสแบบนี้ยังไม่เกิดขึ้นกับเอเลียตนับตั้งแต่หายจากอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้าเมื่อเดือนกันยายนเอเลียตได้ลงเล่นเพียงแค่สองร้อยสามสิบนาทีเท่านั้นจากสิบสามเกมหลังสุด เมื่อสัปดาห์ที่แล้วสล็อตเคยพูดถึงความยากลำบากในการส่งเอเลียตลงสนามในสถานการณ์ที่มีความเดิมพันสูงซึ่งเกิดขึ้นแทบทุกเกมและด้วยเหตุผลนี้มันจึงกลายเป็นวงจรที่ยากที่จะทำลาย กอนเนอร์บาร์ลีย์และกอตตาซิมการ์ดก็ได้รับการดูแลในลักษณะเดียวกันหลังหายเจ็บแต่พวกเขาได้รับการลงสนามเป็นตัวจริงภายใต้กองทีมของสล็อตอย่างน้อยก็ด้วยความระมัดระวังน้อยกว่า ดาวรุ่งในวัย ยี่สิบ ปีเอเลียตจำเป็นจะต้องได้รับความไว้วางใจจากสล็อตเพื่อที่จะได้เพิ่มความเข้มข้นให้กับทีมแต่โอกาสที่จะทำเช่นนั้นกลับมีน้อยมากสรุปง่ายๆก็คือสล็อตมองว่านักเตะที่เพิ่งหายเจ็บยังคงต้องใช้เวลาเรียกความฟิตและเอเลียตก็อยู่ในข่ายนั้นแม้จะพร้อมลงสนามแล้วก็ตาม เห็นด้วยหรือไม่เจมี่ คาร์ราเกอร์นะลิเวอร์พูลเร่งคว้ากองหลังเพิ่มเติมหลังฟอร์มไม่เข้มเหมือนต้นซีซั่นเจมี่ คาร์ราเกอร์กับอดีตกองหลังลิเวอร์พูลออกมาแสดงความเห็นถึงทีมหงส์แดงว่าพวกเขาควรที่จะต้องซื้อกองหลังเพิ่มหลังจากตัวตัวรู้สึกว่าทีมรักของตัวเองพร้อมที่จะเสียประตูอยู่ตลอดเวลา ลิเวอร์พูลนะครับเพิ่งจะสะดุดทำแต้มหล่นอีกครั้งหลังบุกไปเสมอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ หนึ่งหนึ่ง ในการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อวันที่ สิบสี่ มกราคมที่ผ่านมาแม้ว่าจะพลาดเสมอไปในแมตช์นี้แต่พวกเขาก็ยังคงนำเป็นจ่าฝูงหลังเก็บไปแล้ว สี่สิบเจ็ด คะแนนจากการลงสนาม ยี่สิบเอ็ด เกม ตอนนี้ครับหลังจบเกมทางด้านเจมี่ เกลเกอร์อดีตกองหลังของทีมก็มาแสดงความคิดเห็นถึงแมตช์ดังกล่าวว่าลิเวอร์พูลควรที่จะชนะได้ในค่ำคืนนี้พวกเขาสร้างโอกาสดีๆได้หลายครั้งแม้แต่ในเกมที่พวกเขาไม่ชนะแต่เกมรับที่แข็งแกร่งที่พวกเขาเคยมีในช่วงต้นฤดูกาลได้หายไปดูว่าจะเสียประตูอยู่ตลอดซื้อกองหลังหน่อยเถอะในเดือนนี้ งานนี้ต้องฉลองเจอร์เก้นคล็อปเปิดเงื่อนไขจัดปาร์ตี้กับแข้งหงแดง เจอร์เก้นคล็อปกับอดีตผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลเป่าประกาศจะจัดงานปาร์ตี้กับอดีตลูกทีมอย่างแน่นอนหากแมนซิตี้ถูกริบแชมป์จากความผิดคดี หนึ่งร้อยสิบห้า คดี แมนซิตี้นะครับอยู่ในระหว่างการรอฟังการประกาศผลบทสรุปการไต่สวนคดีละเมิดกฎการเงินซึ่งทีมเงินถุงเงินถังของแมนซิตี้ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาโดยพวกเขายืนยันในความบริสุทธิ์มาตั้งแต่แรก กระทั่งถึงขณะนี้นะแม้จะยังไม่มีความชัดเจนว่าพรีเมียร์ลีกจะแถลงการข่าวสำคัญออกมาเมื่อไหร่แต่เจนคล็อปคนนี้ไม่พ้นถูกสื่อสอบถามขณะเปิดตัวอย่างเป็นทางการในฐานะหัวหน้าฝ่ายฟุตบอลทั่วโลกของเรดบูลเนื่องจากเขาเคยขับเคี่ยวกันกับเรือใบสีฟ้ามาก่อน นอกจากจะพาทีมลิเวอร์พูลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้เมื่อ ห้า ปีที่แล้วอดีตกุนซือชาวเมืองเบียร์ได้อันดับรองแชมป์ลีกอังกฤษกับหงส์แดงสองหนในซีซั่น สองพันสิบแปดถึงสองพันสิบเก้า และซีซั่น สองพันยี่สิบเอ็ดถึงสองพันยี่สิบสอง ซึ่งทีมจากแอนฟิลด์เก็บได้ถึง เก้าสิบเจ็ด คะแนนและ เก้าสิบสาม แต้ม ด้วยเหตุผลนี้นะครับเจอร์เก้นคล็อปจึงเอ่ยถึงนักข่าวเกินกว่า สองร้อย ชีวิตที่มารวมตัวกันอยู่ในเมืองซอลซ์บวกศูนย์ใหญ่ของเรดบูลเมื่อวันอังคารที่ สี่ มกราคมว่าเขาจะฉลองกับนักเตะหงส์แดงหากมีการตัดสินริบแชมป์ลีกสองครั้งดังกล่าวของเรือใบสีฟ้า เราคุยกันตอนที่ผมอาลาเทียมผมไม่ได้ใช้เวลาที่มายองก้ามากนักเพราะผมบินไปมาทั่วทุกที่เสมอ แต่หากมันเกิดขึ้นผมจะบอกให้ทุกคนมาที่มายอก้าจองไฟล์บินมาเลยผมจะซื้อเบียร์รอเราจะมีขบวนแห่ของเราเองในสวนหลังบ้านของผมเจเก้นคล็อปเอ่ยโอ้พระเจ้าเราต้องรอดูกันผมไม่ได้ติดตามข่าวนี้มากนักมันอาจได้คำตอบในอีกสองเดือนหรือเปล่าว้าว กระนั้นก็ดีนะครับยังไม่มีการการันตีว่าแมนซิตี้จะได้รับโทษสถานไหนหากพวกเขาถูกตัดสินว่าทำผิดจริงเนื่องจากเชื่อกันว่าพรีเมียร์ลีกสามารถลงดาบเรือใบสีฟ้าได้อย่างหลากหลายไล่ตั้งแต่ปรับเงินก้อนโตตัดแต้มปรับตกชั้นหรือว่าริบแชมป์นะฮะ นี่คือสู่การลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ สิบห้า มกราคมนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ